ผ้าคลุมรถเนื้อผ้าอย่างดี เนื้อผ้ามีเส้นใยเหนียวทน กันแดดกันน้ำกันฝุ่น สวัสดีครับ ผ้าคลุมรถเนื้อผ้าอย่างดีมาแล้วครับ ลูกค้าท่านใดที่เคยซื้อผ้าคลุมในท้องตลาดมาใช้นะครับ พอใช้แล้วอายุการใช้งานมันน้อยนะครับ แนะนำเป็นผ้าตัวนี้ครับผม เป็นผ้าที่มีเส้นใยเหนียวทนนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้ครับผม เป็นผ้าที่สามารถทนแสงแดดแสง ยู วี ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นผ้าสามารถกันน้ำได้นะครับ กันฝุ่นกันขี้นกกันยางไม้กันไอเค็มดีมากนะครับ และที่สำคัญเราตัดตรงรุ่นนะครับ รถลูกค้าที่เสริมแหลกมานะครับ หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ หรือว่ารถท่านใดที่ไม่สามารถพับเสาอากาศได้เราก็เจาะเสาอากาศให้นะครับ หรือว่ารถเบนซ์นะครับ ที่มีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงฝากระโปรงนะครับ เราก็เจาะแล้วก็เย็บผ้าครอบไว้ให้ด้วยนะครับผม ผ้าคลุมรถของเราเราตัดตรงรุ่นนะครับ ตัดตามออเดอร์เวลาลูกค้าส่งมานะครับ แล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาหรือจะแอดไลน์มาก็ได้ครับ แล้วก็ส่งรูปรถมาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดตามรายละเอียดของรถนะครับผม ขอบคุณครับ